บันนี้วันที่12กรกฎาคม2 5 6 8เป็นครั้งที่73าข้าพาเจ้านางสังก,กัฏยาอมาทอขอถวายเสียงสดสาธยาพะสูุพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดกบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพาเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจอด่อในอัคคละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดต่ังสัมาสัมพุทโธควาพุทธทธรรมธรรมต่าง สวัสดิ์ค่ะตัวควาตาธโมธมังนัมมะสานิสุปฏิปันโนข้าวตัวสามกัตริยสังโฆสังขัยนัมโมนีอาหังสัมมาสัพุทโธสุจิลังปาลินิพุโตภูณีหิธละมโนธานิปะและมิหิจัติสติยาวะชีวังอาหังพุทธังธทำมังสังฆังสารณะคตโตผู้เชนิรัตนะตยังธำเมังจารานิโสธีนาสมันตาจักวาเลสุอัตตะลักขชั้นกุเทวตาสัทธมังมุนิราชชะสุนันตุสัคมุกส์ขัดัง สักีกามีจารุปเปฆิริสิคราตเตจัตลิเควิมาเนทีเปลาเทจักาเมตารุวะนะคะแหเนเคหาวัตุลไมฮิเขเตภูมาจายาตุเทวาชาลัทธา,าวิสเมยคาขาคันทัพนาคธเมทันตาสันติเกยังม,มุนิวาราวาเจนัสาธาโวเมสุนันโภธัมมัสวรนาการุอัยัมพั τα, ทันตาธัมมัสวรนาการุอัยัมพัทันตาธัมมัสวรนาการุอัยัมพัทันต์า นโมตัสสะภะคะวะโตูระตูสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตูระตูสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพวะตูระตูสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรานาคาฉามิธรรมังสรานาคาฉามิสังฆังสรานาคาฉามิทุติยัมปิพุทธังสรานาคาฉามิทุติยัมปิธรรมังสรานาคาฉามิทุติยัมปิสังฆังสรานาคาฉามิตัิยัมปิพุทธังสรานาคาฉามิตัิยัมปิธรรมังสรานาคาฉามิตติยัมปิสังฆังสรานาคาฉามินัติเมสรานงอัญญพุทโธเมสรานงวะลังเอเตนะสัจจวะเชนะสดิเมหโตุสั อัญญสังคมมีสารนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมห์โหตุสัพทานติมีสารนังอัญญาสังคมมีสารนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมห์โหตุสัพทาเจ็ดผุ้ทางนัมีละตะ นาภูตสสลีลจิตตังคำมังนะเมรัตนาภูตวิสุทธิสารังสังคังนะเมรัตนาภูตวิสุทธิติเตอตังนะเมติรัตนะรัตนาตยามาหังสัมมาสะโมสลิตวัตถุวิเศษสภุตังอัญโยยายยุตะภุนะโยขาวะสปวัตตังอสมิตตยามหิปิตอธิวายถาติทันเตเอกังวินาตาทิตะเลสะมาสัพเวนาโลเกกะชาจิจจจิเลนจัปปะจัจจิเลนจัปาตุภูตังคัมพีระยา คำพีร,ระยานวิสยังอธิธททตสัตถาวินยุหิปันติตะชะในหิวิชัญญาลูปังโลกัมหิเกหิเจกะทานจูปลภณียังลกเกสันจิตสุทุวิธิตังเพรนากายาตายะนามิหิเยวะชนะตายะสุวิสตตปิสมุปปัสตังมนานัสสิสุปัสสาทฐานะคุญธิกานามาสมุ มะปุณณภูมังมุขาปมุจจานะมุขาสารนังคตานาปูฉะเหตุสุปรมังอภิปูชเนยยางนิพานะสัชิกิริยายุปัญิสยาถังสัมมากิเลสัมมาลสโสธนัสิทธิยาจาสารุหิอัตาปุสเลหุปสิวะนียังปาเนหิตาปิสสะสารนังคัมณียะเมวะตุสมัยตังติลัตนัสารนังคตาหะและติงที่วางคะนะเนสุนะวัสมานะปูเชมาจาปิสสะสังสุปสันเจตตาตาทานุปาลิ จริยาสัทธาลตจักปุญญาณตถาสุขเตนสุขีพเมโมเตเชนตัสสัทธาปิสุวะเตหนตโยเจทธรรมวิัยมหิปมาณภูโตลูกุตระลาพิสมยโยนีโตสุโคชาตโสปานิสยยจายายะายามเปหนตัอตุเตยปริเจตโตสุปัสสาการ โยจกขุมมาโมหะมาลาปะกัตโถสามังวัคุโธสุะโตวิมุตโตมาลัสปะสาสาวินิโมจายันตุปะเบสิกเคมังชนะตังวินเนียร์ผู้ทางวรันตักสิลาสานามามิโลกาสานาสันจาวินายาการจักราเตชราเตชะสิทธิหุตุสัพพัตะยาจาวินาสเมตุสธรรมโมทโชยุวิยัสตัสสัตตุทัศเสสิโลกาสาวิสุทธิมะขังนิยานิโกธัมมะทารัสตาลีสาตาวะสาตาวะโหสัติกะโลสุจิโนธรรมังวัฏตักสิลาสานามามิโมอปัตทาังอุปปัสสันตธาหัง ตาเตชัตเตชีอสิทธิ์ทหตุสัพันต์ารยาจะิม่าจะมีตูสทธรรมเสนสุภาลนุเครโยโลกอสัะปะปูปากิเลสะเชตตาสันโตสัญญาสันตินิโยชโกจะสวาขาตาธรรมโมวิธิตังการติสังคหวัรันตัสินาสานะมามีพุทธานุพุทธังสมัสสิละทิทิตาเตชะัาเตชะอสิทธิโหตุสัพันตารยาจะมิน่าสมเณตุก้าวน้ำโมอาราตตูสมัสัมพุทธาสัมเหสิโนน้ำโมอุตตมะธมัสสวาขาตเสงวะตินิทะน้ำโมมหาสังขสปิวิสุทธิ วิสุทธะสีลทัทธิธิโนนโมโอมาัตายาลัทะสารตัตนะตยัสสะสัตุกังนโมโอมากาติตาัสสาัสาวาตุตยัสสปินมโมการลปรภาเวนะวิภัชรุปัตถวะนมโมการนานภาเวนะสุวติโหตุสัพพะทานมโมการลสตะเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตตุ เอวังมีสุตังเอกังสมัยยอคุสวะสเกสุวิหารติกาเปรละวัตุสมิงมหาวณีมหาตาภิกขุสังเคนะสัติปันจามเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวะระหันเตหิทัสหิจารุกตาตูหิเทวตาเยปุเยนะสนนปฏิจาโหติภควันตาทัศนายะภิกขุสังขันจัตถกวาจตุนังสุดทาวาสกายิกานังเทวานังเอตปทิโหสิเอยงคุพกวาสเกสุวิหารติกาเปรละวัตุสมิงมหาวณีมหาตาภิกขุสังเคนะสัติปันจามเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวะระหันเตหิทัสหิจารุก ภูนิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัศนายาปิภุสังขันใจยานุนมยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวะภควาตุสันติเกปจิตกะคาถาภาเสยามาติอัตขวตาเทวตาเสยยถาตินามะภราวาปุริโสสัมมัญชิตังวาภาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาภาหังสัมมิเชยะ เทวะมีวัชุธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควาตุสุรตุปาตุระหังสุอัถกัวตาเิวตาภควันตาอภิวาเทตวาเอกมันตังอัททังสุเอกมันตังหิตาโคเอกาเทวตาภควาตสันติเกอิมังคาทั้งกับพาสิมหาสมัยยปปนปะวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหะอิมังธรรมะสมัยยังทักิตาเยวะอปราชิตาสังคันเตระโคตาอัถกัวอปาราเทวตาภควาตสันติเกอิมังคาทั้งกับพาสิ สารพิขาวโมหาสามหาัมหังสุจิตังปตัตตนโนโชุกมากังสุสารธิวเนตานิเหตุตาวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอตัจโคตาเทวอัตโคดารเทวตาภควาโตสันติเกอิมคาทังอภา,าสิมหัสคาทังอภา,าสิเชตวาคีลังเชตวาปรีดังอินทคีลังโอหะจัมมะมชาเตจารติ สุทาวิมาลาจักรุมกาสุทันตุสุทันตาสุสุสนาคาติอัตโคอปาราเิวตาปะกวาตวสติเกอิมคาทั้งอภาสติเยแกเจพุทธังสระนังคตาสเสนาเตคามิสันติอปายะภูมิปาหายามนุสังเถหังเท,งทวกาย,ยังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิโคอามาันเตเสเยุูยนนภิกขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตาทากตังทัศนายภิขุสังฆัญจะ เยปิเตภิควีอเหสุงอตีตัมัฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานาเอตปะระมายวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตลาหิเยปิเตภิควีภวิสันติอนาคตตา มัทฐานอาะอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควตาณาเอตประมายวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยตาปิไมหังเอตอรหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนำมานิกิตติยิสาม,มิพิขเวเทวกายานังนำมานิ เศรษฐีสามีพิกาวีเทวกายานังนามานินามานิตังสุนาทัสสะตุกังมานาสิกาโรถัพาสีสามีติเอวามปันเตติโคเตวิคูภาควาตัวปัจจโสทรงภาควาเอต้าเทวจะศิโลกะมะนุสกสามิยะทธปุมาตัทสิตายสิตาคิริขะพลังพหิทตาสมาหิตาปุรุสีหาวัสสรีนะโลมาหังสาปิสัมพโนโอดตมันนะ สาสุทาวิปัสสนาเมราเวลาภูโยปจัตเตยาตวายวะเนกปิลาวะเวตาตัวอมันตายิสัทสวาเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชนะติขวเตจอาตตาปะมะกะลสุตาวาพุทธัสสะสันนัเตสัมปะตุระหุยานะอมานุสนานัสสนะกเปเกสัตมักภะคุงสาหัสสังสานัต สัตต์บลิงสตังเอเกสหจานังอมนุสานมมัฏฐส่งอเปกินัตมัฏฐคุงทิสสะสภาภูตาหุตันตสะภางพิยายาวะคิตถวานาจักุมาตาโตอมตัยสัทธาสาวกเกศสันเณรเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานาถพิคโมโยหังกิตายสัมมิคีราหิอนุปปสโซสัตตสหัสสาวยาขาภูมิกปิละวัทวะอิทิมโตชุติมโตวันวันโตยัสสชินโมธมานาอภิกรรมุงพิโคนาสเนติง วันนันจะสหัสสายะค่ะนานะตวันนี้นอิทิมันโตชุดมันโตวันนัวันยสสินโมรนอภิกรมพิคุนสมิติวนัสวลาเสัสสายะคนนตวันนี้นอิมันตชุดมันตวันวยสสินโมรมนอภิกรมพิคุนสมิติวเอเจเตโละสหัสสายะคานนตวันนีนอิทิมันตชุดมันตวันนวันตตยสสินโมรมนอภิกรมพิคุณนสมิติว่าังเวสามิตาปนัตวตายะะนันนันต่วันน นางกุมพิโรราชคณิโกเวปุราสัาญยวิสนากิโยนาสัสสานสังยาคานางปายิรวปาศิก สติคุมพิโรุฬชาคหิครูศพอคัสสมิติวานังปุริมันเจติสังราชทัตตารัตโวภาสัสติทันนภานาอธิปติมหาราชายาสัจจโสปุตตาปิตาสาวพาหวอินทนามามหาภารายธัมันโตชุติมันโตวันวันโตเยสสิโนมุตมานะอภิกรรมุงพุคุณอสัมิติงวานังคธีนันตติสังราชวิรุณโวภาษาสสติกุมปาตานาอธิปติมหาราชายาสัจจโสปุตตาปิตาสาวพาหวอินทนามามหาภารา อินมัโตชุดนี้มันโตววโตยสิโนมทมานาอภิกรมุงพินันสมิติวันนปิมัจะทิสังราชเวโรปะโปัสสตินาคนาธิปติมหาราชนสิโสุตาปิตาสภาุอินทนามามหาภราอินมัโตชุดนี้มัตววโตยสิโนมทธมานาอภิกรรมุงพิฆนันสมาติวันนอุตรัจะทิสังราชปูเรตัสปัสติยคนาธิปติมหาราชเสิโสุตาปิตาสภาวุโอินทนามามหาภราอินมันโตชุดนมัตววโตยสิโนมทธมานาอภิกรมุงพินัสมิติวันนปูเรมาติ คาตาราโททากินีนวิรุณหาโกปชิเมนวิโรปะโกูวิโรตังทีสังจตารวเตมหาราชสามัญตาจตุโรทิสาทันทันทันละมานะอัตทั้งส่วนะวันเกับปิละวัทเวเตสังมายามิโนทาสะอาคูจตินิกาสถามายากุเตนทุเวตุวิภูจาวิภูสหะจันทนุการมาเสโถจักกินนุมันทุนิมันุจจัปานาโทโอปัมโยจัเทวสุโตจัมาจัตติจิตาเซโนจักพันทะโพนารรายชาชโนสะโพอาคูปัจติโคเจ วจิพรลุสุรยยะวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันทัพาสหราชุพิโมทมานาอภิกาโมภิพุนลสมิติวันังอาราคุณาภาษานาคาเวสาละสหตาชกากัมพารัสตาราอาคูปายาภาษหายาเตพิยมุนาตตาราธาจะอาคูนาคายะสิโนเอราวันโนมหานาคุสปะาคัสมิติงวันังเยนะขราเชสหัสหราเตทิพชิชาปทิวิสุวิสุทธาจักุเวหายาสาเตนะวนะ วะนะมัชปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนามงอพยันตทานาคราชานมาสสุปันนาโตเขมมะกาสิภุฑูสันหายอวาใจอุปวะหายันตาคาสุปันนาสารนัมกังสุขุทังชิตังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวะเซตอิทิมัโตยัสสิโนกาลกัชมาหัสมะอสุราธานวงคาสาวีปจิตติสุจิตติจะมหปาหาราโท นโมูจีสหัสตันจัดภริปุตตานังสับเพเวโรจาสนามกาสนาหิตวาพลิงเสนาลาหุพัทธมุปาขมูสมัยโยธาน,นิพัสันเตพิคุณนาสมีติงวนาอาปุตเทวปัตตวีจตเตโชวายู ตถาคตมุวรุณาวารุณาเทวาโสมดจายสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูทิวาญาสิโนทัสเซติทัศธากยาสเปนานัตตะวณิโนอิชืมันโตชื่ิมันโตอนัตตัวณิยาสิโนโมธมานาอภิกกรรมมุภีขุนาสมิติวะนาเวนหุจเทวาสหาลิจัตสะมาจัตเวยมาจัตสุปันิสาเทวาจัตมาคุปุราคิตาสุริยสุปันิสาเทวาสุริยมาคุปุราคิตานาคตานิปุราคิตาวาภูมันทวราหกาวสุนังวะโสเสโศสักุปะคะปุรินาโททัสเซติทัศธากยาสเปนานัตตะว ทีมันโตชุดทีมันโตวันนันวันโตยาสศินุโมธามนาอภิกรรมงศิคนาสมีติงวานาอาฐาคุสาหุเทวาชลามคิสสิขาหรือว่า อลิทักาจะโรชาจะอุมมาปุพหันนิพพสิงโนวัรุณาสหธรรมมาจะอาจูตาจะอเนชกาสุเรยารุจิราอาคูอาคูวสุวเนสินโนสเซเตยัสธากายาสรรพินันต์ว่นิโนอิวันโตชุยมันโตอันนั้นวันโตยัสสิโนวัเทมานาอภิกรรมุพิโณนสัมมิติวานังสัมมานามหาสัมมานามนุสสัมมุสุตตมากีตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาธากูหะระโยเทวะเยจะ โรหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคะอาคูเทวยะสสินโนทัสเซติทัศทากายาสพินานะตวะนิโนอิธมันโตชุติมันโตนัมันโตยะสิโนมุทธมานนาอภิกรรมุภปิภุณัสสนิติงวันัง สุกากาลุมะฮาอรุณาอาคูวีคณาสาสหะโอทาตะไห้ฮาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสถามันตาหาระคชามิสกาจายาสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสะอภิวาสติทัศเซติทัศนากายาสพินานาตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตอานตุโตยาสิโนมุทธมานาอภิกรรมุงทีโกนาสมิติงวานังเคมิยาตุสิตายามากันทักาจะยะ สัสิโนสัมพิตากาลาเมเสธาโชตินามาจากอาสวานิมานราติโนอาคุอรักุบารานิมิตาพระเชติคสรากายาสัพินานาจวินิโนอิคิมันโตชุดิมันโตวาวาตุปยศสัสิโนโมลทมนาอภิกรรมมุขนาสมิติวานัง สัทเทสเตเทวานิกายาสเพนนาตตวานิโนนามันวเยนาอาคันชุ่มเยจันเยสัททิทัสหะภูทัจชาติมัคคิลังโอกับินนมาณาสวังท่เคโมกตารังนาคังจันทังวะอเสตาติดังสุภามะปะปะปะดะมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหะสังนังกุมาโรติโสจะโสปะคัสามิติงวะนังสหะสุภามะโรกานังมหาพรมาพิติติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะทัสโสภาเสธะอิสระอาคุปัญจะปัต เจกวัสวัตติโนเตสันจะมาชาโตอาคาหาธิโตปริวารีโลเตจะสาเพอภิกันเตสินเทเทวีสัพพมะเกมาตเสนอภิกามิปันสกันหัสัมันที่ยังเอตกันหัทะพันทะทราเคนะพันธะเมตุโบสัมมันตาปริวารีธมาวูมุนจิตหโกจินังอิติตตหาบาาเสโนกันหาเสนังอัปเปสยิปานินาตะละมาหันจะ สรังกตวาเพระวังยทถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชโกตทาโสปจุทาวาตีสังกุโตอาศยงวเสปัญจสัพพังอวิญายาววากิตอวนัจภุมาตโตอมันติสัทาเทวเทศสเนลเตติมาเลเสนอภิกันตาเตวิชนาทพิฆวโเตจอัตปมากะลุสุตตะวะพุทธัสสนาวิตาราเคหิปการมุงเนสังคมโลมันปิอินเชยุสเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายัสสินโนโมทันติสหโูเตเหสาวกาเตชะเนสุตาติ